สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์ม ช่องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเลี้ยงสัตว์กับพี่น้องเกษตรกรด้วยกันนะฮะ <coughs> ครับพี่น้องวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ อยากจะนำประสบการณ์ การผ่านความตาย ของผมมานะฮะ วันนี้เป็นวันครบรอบสามปี ที่ผมรอดตายนะฮะ <laughs> ครบรอบสามปีพอดีที่รอดตาย ก็เอามาจะเอาประสบการณ์มาเล่าให้พี่น้องฟังว่า เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต อ่าที่บางทีที่ผมบอกพี่น้องว่าผมพิการผม ไม่สามารถจะเขียนหนังสือหรือไม่สามารถจะพิมพ์โต้ตอบพี่น้องได้อะไรอย่างนี้นะ <coughs> ก็ วันนี้แหละครับเป็นวันที่ประสบอุบัติเหตุ ที่จังหวัดตากตำบลอำเภอวังหมัน ที่ที่สามเงานะ เมื่อก่อนผมทำฟาร์มอยู่ที่ ตำบลวังหมันอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ที่นั่น นะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ ประสบอุบัติเหตุรถ จักรยานยนต์ตกถนนนะฮะ ประสบอุบัติเหตุ ไม่ได้ขับรถเร็วนะฮะไม่ได้ขับรถเร็ว เกิดจากความประมาทถนนลื่นแล้วก็ตกถนน ถนนสูงมากนะครับสูงมาก แล้วก็ทำให้ตีลังกาฟาดกับ โขดหิน นะฟาดกับโขดหิน ตอนนั้นเป็นเวลากลางคืนนะฮะเป็นเวลากลางคืนประมาณสามทุ่ม ประมาณสามทุ่ม สามทุ่มกว่าๆนะสามทุ่มหน่อยๆแล้วก็ ฟาดลงไปแล้วก็หมดสติฮะหมดสติแต่ร่างกายเนี่ยไม่ ไม่เป็นแผลอะไรนะฮะไม่มีแผลไม่มีอะไรไม่มีบาดเจ็บ แต่ว่า ช่วงคอเนี่ยฮะมันฟาดกับโขดหินแรงแล้วก็นอนนิ่งอยู่อย่างนั้น ตื่นขึ้นมาอีกทีนึงก็ฟื้นขึ้นมาจากสลบก็ ประมาณตีหนึ่งนะครับตีหนึ่ง มีรถ เทรลเลอร์ รถเทรลเลอร์มาจอดปัสสาวะนะครับ มาจอดปัสสาวะเขาก็เห็น เห็นผมนอนอยู่เห็นรถเครื่องเปิดไฟเลี้ยวอยู่ไฟ รถเครื่องไฟยังไม่ไม่ดับนะแต่เครื่องดับแล้ว นะเปิดไฟเลี้ยวอยู่เขาก็ลงมาดูแล้วก็ถามว่าลุงเป็นยังไงบ้างก็ก็รู้สึกตัว นะครับรู้สึกตัวก็บอกว่ามัน ขยับเขยื้อนไม่ได้นะครับโทรศัพท์ก็โทรศัพท์ก็พาดอยู่ในกระเป๋าคาด เนี่ยกระเป๋า สะพาย ก็ดังตลอดโทรศัพท์ก็ดังตลอด ก็ไม่ไม่ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้มือมือขยับไม่ได้แขนขยับไม่ได้นะขาขยับไม่ได้ เขาก็เลยไปตามอยู่ห่างจากป้อมตำรวจประมาณสองร้อยเมตรนะฮะ ห่างจากป้อมตำรวจประมาณสองร้อยเมตร เอ่อเขาก็ไปไปบอกตำรวจนะ สักพักตำรวจก็มามาก็มาพร้อมกู้ภัยก็ นำส่งโรงพยาบาลสามเงานะฮะ คืนนั้นก็ แต่รู้สึกตัวนะฮะตอนนั้นรู้สึกตัวหมด พูดได้นะโต้โต้ตอบได้เพียงแต่ขยับตัวไม่ได้เท่านั้นเอง ก็ <coughs> คืนนั้นก็ตกลง นอนอยู่โรงพยาบาลสามเงาจนถึงสิบโมงนะฮะ โรงพยาบาลสามเงาก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลตาก นะฮะส่งไป ที่โรงพยาบาลตาก ก็ไปนอนเฉยๆอยู่ที่โรงพยาบาลตาก หลายวันนะฮะสองสามวันสองสามวัน คุณหมอก็ ส่งตัววันที่สามนะ วันแรกเลยนะครับวันแรกเลยวันแรกไปนอน ประมาณสักบ่ายโมงนะฮะเขาก็ส่งตัวไป พี ที สแกนที่กำแพงเพชรนะฮะเข้าอุโมงค์ สแกนเอ็กซเรย์แบบละเอียดนะฮะละเอียด แล้วก็ส่งตัวกลับมาที่ตาก นะฮะมานอนรออยู่รอผลหมออยู่หมอก็ พออ่านผลเอ็กซเรย์ พี ที สแกนแล้วก็หมอบอกว่า อาการหนักมาก หมอแทงประเมินมาว่า นอนติดเตียงตลอดชีวิตนะครับนอนติดเตียงตลอดชีวิตไม่สามารถจะช่วยเหลืออะไรได้ ก็ ในที่สุดก็ หมอสรุปอย่างนั้นก็ก็เป็นอย่างนั้นเราก็ไม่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 รู้จะทำยังไงนะ แต่ว่าวันที่สี่เนี่ยวันที่สี่มันรู้สึกว่ามัน มันทรมานมากตรงที่ว่าไม่สามารถจะช่วยอะไรตัวเองได้เลยแล้วก็ เจ็บปวดนะฮะเจ็บปวดทรมานเพราะนอนนอนตลอดมันก็ แล้วก็จะถ่ายอุจจาระปัสสาวะอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยฮะเพราะมือ มืออะไรเนี่ยแขนอะไรขยับไม่ได้ก็ต้องเป็นภาระลูกเมียนะฮะก็ เป็นภาระเราก็นึกในใจว่าโอ้ถ้าถ้าจะเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิต คงไม่ไหวฮะคงไม่ไหวเพราะว่าคงทรมานมากก็เลยตัดสินใจคุยกับคุณหมอว่า ขอขอคุยกับคุณหมออีกสักครั้งหนึ่ง พอดีวันนั้นหมอมาตรวจเวลาสิบสิบโมงฮะ สิบโมงหมอมาตรวจก็ ตัดสินใจถามหมอว่าหมอถ้า ถ้าผ่าเนี่ยมันมีโอกาส ฟื้นตัวไหมหมอบอกว่ามัน มีโอกาสสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะหมอท่านนั้นก็อายุสามสิบกว่าๆท่านท่านเป็นหมอเก่งมากเรื่องเรื่องผ่าเรื่องเรื่องกระดูกนะฮะเรื่องกระดูก คอลืมบอกไปว่าสรุปว่า อุบัติเหตุครั้งนั้นน่ะมันทำให้ผมบาดเจ็บกระดูกคอซี่ที่ห้ากับที่หกเนี่ย หลุดจากกันนะฮะ ภาษาหมอเขาเรียกว่าคอหักนั่นแหละ ภาษาหมอบอกว่าเป็นโรคเออเป็นคอหัก แล้วก็หมอนรองกระดูกนะมันแตกละเอียด แล้วเลือดออกที่ไขสันหลังมาก นะเลือดออกมากถ้าผ่าไปอันตรายถ้าถ้าพลาดถ้าพลาดก็จะ ทำให้เสียชีวิตทันทีเพราะ ตรงที่จะผ่าลงไปนะมันเป็นเส้นเส้นเลือดใหญ่ เป็นเส้นเลือดใหญ่แล้วก็เป็นเส้นเลือดหลักเลยนะฮะเป็นเส้นเลือดหลัก หมอบอกว่าถ้าพลาดก็คือจบกัน ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า ตัดสินใจว่าผ่าดีกว่านะฮะผ่าดีกว่า ก็สรุปว่าพอ ตกลงอย่างนั้นหมอก็เรียก แม่บ้านเรียกเรียกภรรยาเรียกลูกไปให้ให้ไปเซ็นนะ ให้ไปเซ็นก็ผมก็เซ็นผมก็ปั๊มนิ้วมือด้วย นะครับเพราะผมยังมีสติสัมปชัญญะคุยได้ตลอดพูดได้ตลอดนะแต่เพียงแต่ว่า ขยับตัวไม่ได้นอนเป็นผักเป็นปลาอย่างนั้นนะฮะก็ ก็สรุปหมอก็ แน่นอนจริงๆฮะทั้งทั้งที่ว่าคิวเยอะมากนะคิวเยอะมากแต่คุณหมอ ไม่รู้ว่าท่านทำยังไงรัดคิวให้สี่โมงฮะ สี่โมง เตรียมห้องผ่าตัดให้ผมเลย นะครับเตรียมห้องผ่าตัดให้ผมเลย ก็เนี่ยครับรอยผ่าก็ยังยังอยู่ลางๆเนี่ยพี่น้องผ่าไปเพื่อเอาเหล็กไปไปบล็อก อ่าเอาเอาหัวน็อตสกรูฮะบล็อกระหว่างกระดูก ข้อกระดูกคอข้อที่ห้ากับที่หกนะฮะ บล็อกเอาไว้แล้วก็เป็นเป็นแผ่นคล้ายๆแผ่นอลูมิเนียมแข็งๆสักอย่างฮะบล็อกเอาไว้แล้วก็เปลี่ยนหมอนรองกระดูก นะฮะใช้เวลาผ่าตัดทั้งหมดแปดชั่วโมงนะครับ มีหมอทั้งหมดหกท่านนะหกท่าน เริ่มไปตั้งแต่หมอลมยาหมอถอนฟัน นะฮะมันมีฟันโยก อยู่ตรงไหนเขาจะถอนออกหมดนะถ้าฟันโยกเขาจะถอนออกหมดก็กลัวว่าจะหลุดเข้าไปในลำคอช่วงจังหวะที่ผ่าตัดนะฮะก็สรุปว่าถอนฟันไปสองซี่นะถอนฟันไปสองซี่ ก็ ปรากฏว่าก็แปดชั่วโมงฟื้นมานะฮะแปดชั่วโมงแต่แต่ในช่วงที่ฟื้นนั้นนะฮะในช่วงที่ฟื้นในในช่วงที่ยังไม่ฟื้นช่วงผ่าตัด อ่าความรู้สึกเนี่ยผม อ่า เป็นเรื่องเล่าเฉพาะตัวนะฮะเป็นเรื่องเชื่อความเชื่อเฉพาะตัวที่ไปไป ที่มันเหมือนกับว่าผมเนี่ย เดินไปที่ไหนสักที่หนึ่งสวยมากนะฮะเป็น ป่าไม้เป็นถนนสวยงามเป็นต้นไม้เป็นต้นไม้ใหญ่นะฮะแล้วก็ ไปเจอพ่อแม่ที่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว ท่านนั่งอยู่ในบ้านของท่านนะครับนั่งอยู่ในบ้านของท่านก็ดีใจดีใจก็วิ่งวิ่งเข้าไปหาไปกราบท่าน แต่ว่ายิ่งยิ่งวิ่งไปเท่าไหร่อ่ะมันก็เหมือนวิ่ง ท่านก็ขยับขยับหนีไปเรื่อยๆนะครับขยับหนีหนีหนีไปเรื่อยๆผมก็วิ่ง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 ตามจนในที่สุดผมเหนื่อยก็ ก็คิดในใจว่า พ่อแม่คงท่านคงอยู่ภพภูมิที่สูงกว่าเราแล้วก็เลยหยุดตามหยุดตามก็เดินไปต่อเดินตามถนนนั้นไปต่อไป ก็ อธิไม่ได้อธิษฐานอะไรนะก็คิดในใจว่า อันนี้คงเป็นสถานที่สักสถานที่หนึ่งที่เราจะต้องไปอยู่ เพียง เพียงแต่ว่า ไม่รู้ว่าที่ไหนนั่นเอง ในที่สุดก็ไปเจอไปเจอไอ้ไข่นะไอ้ไข่เป็นเด็ก เป็นเด็กตัวผมจุก ก็ก็ก้มกราบท่าน ท่านท่านยืนขวางทางอยู่แล้วขณะยืนขวางทางอยู่ ก็ก้มกราบท่านแล้วก็ก็อธิษฐานขอท่านว่า ถ้าผมรอดตายครั้งนี้ไปเนี่ย ก็จะไปช่วยเหลือชีวิตสัตว์จะอุทิศตัวเพื่อช่วยเหลือชีวิตสัตว์เหมือนก่อนที่จะบาดเจ็บก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุจะทำให้ให้มากยิ่งขึ้นตามกำลังนะ แล้วก็ อธิษฐานว่าจะบวชให้ท่านหนึ่งพรรษานะครับแล้วก็ก้มกราบท่าน นะครับท่านก็โบกมือนะฮะแล้วก็พูดภาษาใต้ว่ามึงล็อบไปซะ บอกมึงล็อบไปซะแล้วภาษากลางก็บอกมึงกลับไป กลับไปได้แล้วมึงกลับไปได้แล้ว ครับนั่นแหละแค่นั้นนะฮะก็ฟื้นขึ้นมาหลังจากนั้นก็ฟื้นขึ้นมา อ่าโดยความ <laughs> ทีมงานหมอก็ดีใจนะฮะดีใจว่า ว่าว่าฟื้นขึ้นมา แต่คุณหมอเองก็ ยังไม่ไม่ไม่ ไม่วางใจนะฮะคุณหมอบอกว่าอย่าเพิ่งดีใจนะ มันอาจจะเกิดเอฟเฟกต์หลังจากนี้ ภายในหนึ่งอาทิตย์นี้จะต้องนอนเตียงที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์พยาบาลเป็นห้องรวมก่อนนะยังยังเข้าห้องพิเศษไม่ได้ นะครับก็ ก็นอนโอ้โหนะครับพี่น้องมันทรมานมาก ทั้งสายออกซิเจนช่วยหายใจ อ่าทั้งสายดูดเสลดในคอ สายน้ำเกลือ แล้วก็หายหายใจเองก็ไม่ได้นะแล้ว ในปอดมันก็มีเสลดคือคาดคือคาดอยู่อยู่ในช่วงตรงเนี้ยช่วงช่วงระยะเนี้ยฮะ โอ้ยมันเป็นอะไรที่ทรมานนะครับทรมานสุดๆแต่ก็ หลังจากก็ก็ผ่านมาด้วยดีแต่ว่าตอนนั้นทรมานที่สุดคือปวดนะฮะปวดปวดรอยผ่าตัด จะต้องใช้มอร์ฟีนฉีดให้เป็นระยะระยะ นะฮะ ผมจะ เรียกหมอตลอดเลยนะมันมันทรมานมันปวดมัน ปวดเหมือนใจจะขาดเลยนะฮะ อ่าถ้าปวดก็คุณหมอก็จะฉีดมอร์ฟีนหรือไม่งั้นก็จะให้ยาแก้ปวดแล้วก็หลับไปนะ เป็น เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะฮะทรมานขนาดนั้นเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ ก็ หมอก็บอกว่า ลุงไม่ตายเนี่ยก็ดีที่สุดแล้วนะ นะลุงไม่ตายเนี่ยดีที่สุดแล้วดีใจกับลุงด้วย หลังจากนั้นก็ให้เข้าห้องพิเศษก็ไปดูแลอยู่ในห้องพิเศษ ซึ่งก็สภาพเดิมครับสภาพเดิมเลยคือนอนเป็นผักเลยฮะไม่รู้สึกตัว จะถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็ สายปัสสาวะก็สอดอยู่ สอดจน ติดเชื้อนะฮะสอดจนเป็นติดเชื้อเป็น ในกระเพาะปัสสาวะเป็นหนองเป็นอะไรโอ้ทรมานมากนะก็ นะก็ แม่บ้านนะครับแม่บ้านนี่ก็ เป็นผู้หญิงที่ประเสริฐที่สุด ไม่เคยห่างไปไหนเลยนะไม่เคยห่างไปไหนเลย ดูแลช่วยเหลือตลอดเช็ดตัวอาบน้ำป้อนข้าวเช็ดอุจจาระปัสสาวะทำให้หมดทุกอย่างนะก็เป็นนับว่าเป็นโชคดีของผมอีกนะที่ว่า ได้ได้ภรรยาเป็น เป็นคนดีนะฮะเป็นคนดี ก็ ไม่ทอดทิ้งนะฮะถ้าเป็นบางคนนี่ ก็อาจจะทอดทิ้งกันไปแล้วเพราะว่าอนาคตนี่คือ ติดเตียงแน่นอนนะครับติดเตียงแน่นอน ซึ่ง หมอก็บอกอย่างนั้นนะครับหมอก็บอกว่าไม่มีโอกาสรอดหรอกไม่ไม่มีโอกาสเดินได้หรอกเพราะว่า หมอนรองกระดูก ของจริงอ่ะมันโดนทำลายละเอียดหมดอ่าตอนนี้ทุกวันนี้ใช้หมอนรองกระดูกเทียมอยู่ไอ้จุดนี้สำคัญครับ หมอนรองกระดูกนี้สำคัญมันมันอ่า ควบคุมประสาทด้านขวาทั้งหมดเลย นะทำให้ ทุกอย่างด้านขวาเนี่ย เป็นระบบพิการไปหมดเลยนะแต่ นะหลังจากนั้นมาผมก็นอน ติดเตียงจริงๆเนี่ยก็คือ เดือนกว่าๆนะเดือนกว่าๆหลังจากนั้นมาก็ หมอก็เริ่มให้ทำกายภาพนะครับ ฝึกยืนเฉพาะฝึกยืนเนี่ยยืนบนทิ้วเป็นแผ่นแผ่นไม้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 ที่มีมอเตอร์ปั่นขึ้นปั่นลงนะฮะ ฝึกยืนอยู่เป็นเดือนนะครับเป็นเดือน ครั้งแรกเนี่ยไปไปฝึกไปไปยืนนะฮะยืนได้แค่สิบห้าองศา ปรับได้แค่สิบห้าองศานะ ถ้าเลยจากนั้นมาเวียนหัวจะช็อกแล้วจะช็อกจะหมดสติ หมอก็ต้องปรับลงค่อยๆปรับขึ้นวันละห้าองศาวันละสิบองศานะจนถึงเก้าสิบใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะฮะใช้เวลาเป็นเดือน ก็ตอนหลังยืนได้แล้วพอยืนได้ก็กำลังใจมา ก็โอเคก็พยายาม พยายามฝึกตัวเองให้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 ยืนได้ให้อะไรได้ ก็ยืนกับข้างๆเตียงอะไรเงี้ยก็ หลังจากนั้นมาก็ฝึกเดินนะครับ ฝึกเดินอยู่ ฝึกเดินนี่ ก็ประมาณสองอาทิตย์นะฮะ คือ เดินเองไม่ได้นะครับ บังคับอยากจะก้าวขวาเนี่ยมันก้าวไม่ได้ จะต้องจะต้องฝึกยกเพราะเรา control ขาเราไม่ได้ แล้วก็ต้องมีพยาบาลสองคนช่วยตลอด ทั้งพยาพยาบาลสองคนนั้นก็ผมเองก็น้ำหนักตัวเยอะนะครับ พยาบาลก็ต้องมาช่วย ซึ่งก็โอ้โหใช้ใช้ความพยายามมาก ต้องต้องต้องขอขอบพระคุณน้องพยาบาลนะสองท่านน้องอีฟน้องอีฟกับน้องอะไรอีกอีกท่านหนึ่งจำไม่ได้ แต่น้องอีฟนี่จำได้ตลอดชีวิต น้องอีฟดูแลดีมากนะฮะเป็นเป็นน้องพยาบาลที่จังหวัดตาก นะครับ น้องอีฟ เอาใจใส่ ผู้ป่วยดีมากนะครับ ดีมาก น้ำใจประเสริฐมาก หลังจากนั้นมาก็ฟื้นตัวมาเรื่อยๆนะฟื้นตัวมาเรื่อยๆผม ผมมีประกันชีวิตนอนโรงพยาบาลได้ร้อยยี่สิบวัน ก็นอนเต็มจำนวนประกันชีวิตเลย แล้วก็ออกมาบ้านพักหนึ่ง ก็กลับไปนอนที่โรงพยาบาลสามเงาอีกเดือนหนึ่งสรุปแล้วผมนอนโรงพยาบาลอยู่ สี่เดือนนะสี่เดือน ห้าเดือนนะห้าเดือน แล้วก็กลับมาพักฟื้นที่บ้าน ก็ใช้ walker เดินนะฮะเดินหกขา เดินตลอด ก็ฝึกมาบ้านก็ฝึกเดินตลอดไม่ คือมีกำลังใจแล้วว่าคือคุณหมอเนี่ย พูดคำเดียวเลยครับว่า ลุงรอดชีวิตมาได้ก็บุญหนักหนาแล้ว แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์เลยที่ที่เดินได้อะไรต่างๆเนี่ยที่สามารถเดินได้แล้วสามารถกินข้าวได้เองอะไร คือพัฒนาการเร็วมากนะฮะใช้เวลาแค่ห้าหกเดือนเนี่ยฟื้นตัวเองเดือนที่หกนี้ก็ เริ่มออกดูแลสัตว์ให้พี่น้องแล้วนะเริ่มเริ่มไป ไปดูแลฉีดยาควายช่วงนั้นควายป่วยเป็นโรคคอบวมพอดีก็เลยวิ่งไปช่วยนะนะ ก็หลังจากนั้นมาก็พัฒนามาเรื่อยก็ไม่ไม่ไม่หยุดนะไม่ไม่ยอมหยุดนิ่งคือ อ่า จะหากิจกรรมทำตลอดนะฮะอย่างทุกวันนี้ก็ มีกิจกรรมคือเลี้ยงควายสิบตัว แต่ควายสิบตัวเนี้ยทำเองได้ไม่ไม่เต็มร้อยต้องมีหลานชายมาคอยช่วยนะฮะทุกวันนี้หลานได้หลานชายช่วยมามาปล่อยให้ตอนเช้าตอนเย็นก็มาเก็บให้มาดูแลให้มามาปลดมุ้งมาอะไรเงี้ย นะผมก็มีกิจกรรมเลี้ยงหอยตอนนี้ก็เลี้ยงหอยทำฟาร์มหอยเป็นเรื่องเป็นราวตอนนี้ก็ อ่า คือเลี้ยงหอยทุกชนิดอนุรักษ์เป้าหมายคืออนุรักษ์ไว้นะครับอนุรักษ์พันธุ์หอยที่มันจะสูญหายไปจากประเทศเรานะฮะซึ่งมันมันมันเริ่มถดถอยล้มเริ่มหายไปเยอะนะด้วยด้วยด้วยเรื่องของ อ่ายาหรือเรื่องนกปากห่างเรื่องสารเคมีต่างๆนะก็เลยทำเรื่องเลี้ยงหอยเลี้ยงอึ่งเผานะฮะแล้วตอนนี้ก็ สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ผมอยู่คนเดียวนะฮะ ผมไม่ได้อยู่กับแม่บ้าน แม่บ้านอยู่อยู่อีกบ้านหนึ่งที่ตลาด อยู่อีกที่หนึ่ง เพราะว่า ต้องการจะ เนี่ยตั้งแต่ป่วยมาเนี่ยผมไม่จะไม่ไม่นอนแอร์ไม่ไม่นอนห้องแอร์คือจะนอนห้องธรรมดาเนี่ยข้างหลังนี่คือห้องนอนผมนะ เป็นห้องนอนที่ใช้พัดลมใช้อากาศธรรมชาติ แล้วก็ที่เนี่ยจะมีต้นไม้เยอะ มีต้นมะม่วง มีต้นมะยง มีต้นมะดัน ต้นไม้เยอะนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ป่าที่ผมอนุรักษ์ไว้ข้างข้างชายแดนนั่นนะ ก็ อยู่อย่างนี้ มันจะช่วยเหลือตัวเอง ได้เยอะนะครับ สุขภาพก็แข็งแรงขึ้นโดยลำดับ ทุกวันนี้ทำเองได้แทบทุกอย่าง แม่บ้านจะมาช่วงเช้ามาหุงข้าวมา มาทำกับข้าวให้นอกนอกนั้นทั้งวันก็ ทั้งวันก็จะดูแลตัวเอง ถ้าอะไรที่มันหนักมากทำไม่ได้ก็จะเรียกหลานมาช่วย ถ้าอะไรที่ที่ทำได้เนี่ยก็จะทำเอง ซึ่งมันก็ แข็งแรงขึ้นมาโดยลำดับ อย่างทุกวันนี้สามารถผสมเทียมได้แล้วนะ มือข้างซ้ายเนี่ยทำงานได้ดีแล้ว ก็ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่ร้อยนะฮะก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังมีภาวะตึงบ้างชาบ้างอะไรเงี้ยมัน คือสรีระทุกส่วนตอนนี้ ไม่ไม่เป็นปกตินะครับไม่เป็นปกติ มีการปวด มีการร้อน มีการอะไรทรมานเป็น ตลอดนะฮะเป็นเรื่องทรมานตลอดอ่าสาสาเหตุที่ไม่ไม่ทรมานมากเพราะว่าทำใจได้ ทำใจยอมรับกับมันได้แล้วก็สู้นะครับแล้วก็ใจสู้ ไม่ไม่ท้อถอยนะคือไม่ไม่คิดย่อท้อว่าไม่คิดตีอกชกตัวว่าทำไมปวดทำไมอ่าอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ คือก็คือใจเรายอมรับสภาพได้พอยอมรับสภาพได้ก็ทำให้จิตใจมีความสุขร่างกายก็ แข็งแรงนะครับแข็งแรงโดยโดย <coughs> โดยปริยายเลยนะครับคุณหมอเองเนี่ยวันวันที่ตอนนี้ผมย้ายแล้วนะฮะย้ายมาอยู่จังหวัดนครนายกนี่คือ อ่าผมก็ย้ายโรงพยาบาลมามาเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลจปร วันแรกเจอคุณหมอเนี่ยคุณหมอ โอ้โหคุณหมอตกตกใจมากตะลึงมากว่าอุ้ยใบรักษาตัวของคุณลุงนี่คือ นอนติดเตียงตลอดนะไม่ใช่เดินมาสภาพนี้ <laughs> ใช่หรือเปล่าเนี่ยหมอยังแซวว่าใช่ลุงคนคนที่ป่วยหรือเปล่านะฮะก็ก็ดีใจเหมือนกันนะฮะเราก็ดีใจได้ยินคุณหมอพูดอย่างนั้นก็เหมือนท่านให้กำลังใจเราแหละนะ นะครับก็ แต่ตอนนี้ สภาวะทุกอย่างนะก็ มีความรู้สึก เจ็บปวดไม่ชาแล้วนะที่ เรื่องขาเรื่องอะไรเนี่ยมันก็ฟื้นตัวมาเยอะมากนะการเดินการอะไรเนี่ยผมเดินคล่องตัวขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้ผมเดินลุยตาม บ่อหอยบ่ออะไรเนี่ยดูไปได้หมดนะไปดูหอยไปดูไปดูแลเรื่องอาหาร ไปให้อาหารไปให้แหนอะไรเงี้ยก็ทำได้หมด แล้วก็ แต่ก็ ต่อไปนี้ก็คิดว่าคงจะบำเพ็ญตนเรื่อง เป็นที่ปรึกษาให้กับพี่น้องผู้เลี้ยงสัตว์นะครับ ผมเลยทำช่อง YouTube นี้ขึ้นมา ทำช่อง YouTube นี้ได้ปีเศษๆแล้วนะครับก็ ก็มีพี่น้องติดตามพอสมควรนะฮะหกเจ็ดพัน หกเจ็ดพันท่าน <coughs> ก็คิดว่ามัน เป็นช่องทางเดียวที่จะเข้าถึงพี่น้อง เอฟ ซี มือใหม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ได้เพราะว่าการที่ผมจะเดินทางไปโน่นไปนี่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ไม่สะดวกเพราะไปไหนเนี่ยผมขับรถเองไม่ได้แล้วก็ต้องให้แม่บ้านเป็นคนขับนะซึ่งแม่บ้านก็อายุเยอะแล้วก็ห้าสิบเอ็ดปีเท่ากันนะครับก็สงสารแม่บ้าน ก็อยากจะหยุดพักอ่าสัก คงคงจะหยุดพักยาวเลยแหละครับไม่คงไม่ได้ออกไปไปสอนลูกศิษย์แล้วนะฮะเมื่อก่อนผมออกเดินช่วงหลังป่วยมาเนี่ยผมสอนลูกศิษย์ได้ สองสามร้อยท่านนะฮะ สอนลูกศิษย์ให้ให้ฉีดยาให้ผสมเทียมให้อะไรเนี่ยอ่าเฉพาะผสมเทียมนี่รู้สึกว่าจะเป็นหกสิบ ไม่ไม่แน่ใจว่าสามสิบหรือหกสิบนะฮะผมผม ผมจำไม่ได้แล้วผมจดไว้อยู่นะครับแต่แต่ฉีดยาเนี่ยหลายร้อยมากนะครับฉีดยาเป็นดูแลสัตว์ของตัวเองเป็น ปฏิบัติกับสัตว์เลี้ยงของตัวเองได้เนี่ยหลายร้อยคนมากนะครับหลายร้อยคน ลูกศิษย์ทั่วประเทศเลยผมเดินทางไปทั่วหมดเพราะว่าผมถือว่าตอนนั้นยังทำงานไหวเออเรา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 ยังทำไหวก็อุทิศ เพราะว่าเขา พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เนี่ยมีมีหลายประเภท บางคนมีฐานะบางคนไม่มีฐานะไม่สามารถจะเดินทางมาหาผมถึงฟาร์มได้นะผมก็เดินทางไปหานะก็คิด ค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนะครับคนละ สองพัน บ้างอะไรบ้างก็พอ <laughs> พอให้เป็นค่าน้ำมันเดินทางมันคือช่วงช่วงนั้นที่ออกไปอ่ะไม่อยากจะอยู่เฉยๆกับบ้านเพราะอยู่กับบ้านไม่มีกิจกรรม เพราะช่วงนั้นเราคือผมเองเนี่ยทำอะไรก็ยังไม่แข็งแรงพอไม่มีกิจกรรมมันก็จะกลายเป็นนอนนอนอย่างเดียวนะครับพอนอนอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่แข็งแรงฟื้นตัวช้าพูดง่ายๆฟื้นตัวช้าก็เลยคุยกับแม่บ้านว่าเราออกไป ต่างจังหวัดไปหาลูกศิษย์กันดีกว่าไปเดินทางกันก็เดินทาง ตลอดนะครับเดินทางเพิ่งหยุดเมื่อเดือนมีนานี้เอง นะฮะ <laughs> ป่วยมาหกเดือนอ่ะนะหลังจากหลังจากออกโรงพยาบาลมาแล้วหกเดือนเนี่ยเริ่มเดินทางตลอดครับเริ่มเดินทางตลอดทั้งๆที่ยังใส่ที่บล็อกคออยู่เลยนะก็เดินทางแล้วนะฮะ คือถือว่าเรายังพูดได้พูดได้มือก็ยังจับหยิบจับอะไรได้ก็สอนได้นะจับเข็มจับสลิงสอนได้ นี่ครับก็สอนทั้งๆพิการอย่างนี้แหละครับนะฮะก็ แต่มาปีนี้วันนี้ครบนะครับครบสามปีพอดีแล้วก็ ที่ว่า หยุดเนี่ยเพราะโรคหนึ่งโรคโควิดด้วยโรคระบาดด้วยแล้วก็สอง หลังจากมีนามาผมสอนลูกศิษย์ล่าสุดคนสุดท้ายที่ ที่ระนองนะครับที่ระนอง แล้วก็ กลับมา กลับมาก็ มาเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงหอยนะครับเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงหอยเรียนรู้เรื่อง โน่นนี่นั่นนะครับเรื่องพระเครื่องอะไรต่างๆก็เรียนรู้แล้วทีนี้ก็พอเรียนรู้ได้ที่ มั่นใจแล้วก็ลงลงมือทำ นะครับพอลงมือทำมันก็ เห็นผลนะครับเห็นผลแล้วก็วิจัยไปด้วยแล้วก็ ทำการตลาดไปด้วยตอนนี้เรื่องหอยเป็นที่น่าเป็น ตลาดตอบรับดีมากนะพี่น้องบอกผมโพสต์ลงไปแต่ละครั้งเนี่ยมีพี่น้องถามพี่น้องติดต่อมาจะซื้อกันหลายแต่หลายหลายเจ้านะฮะซึ่งมันมันก็ทำให้มองเห็นการตลาดมองเห็นการแบ่งปันว่าอ้าวเราเลี้ยงได้เลี้ยงได้ผลเราสามารถสอนสอนคนรุ่นหลังได้ว่าเลี้ยงแบบนี้เลี้ยงอย่างนี้แล้วมันจะได้ผลอย่างนี้นะครับก็เลยกลายเป็นว่า คงจะหยุด นะครับคงจะหยุดเดินทาง ถ้าจะไปก็คือในกรณีที่ อืมไปเยี่ยมเยียนนะครับไปเยี่ยมเยียนหรือมีงานสำคัญนะครับงานสำคัญงานงานเกิดงานตายงานแต่งอะไรงานบวชอะไรเงี้ยนะก็จะไปตามบ้านลูกศิษย์นะครับก็ ถ้าลูกศิษย์ส่งข่าวมาก็จะไปเพราะว่า ตอนนี้ถือว่าเราผมมีงานประจำอยู่ในใน ในคอกควายแล้วนะครับตามอัตภาพที่คนพิการจะทำได้ก็คือ ทำหอยทุกชนิดอนุรักษ์พันธุ์หอยทุกชนิดนะครับเลี้ยงหอยทุกชนิดเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ อายุเยอะแล้วก็พิการอะไรเงี้ยสามารถทำได้โดยสบายแล้วก็มีรายได้พอเลี้ยงตัวเองมีรายได้พอ จุนเจือตัวเองนะฮะ สำหรับ ผมเองเนี่ยโชคดีอย่างเรื่องเรื่อง รักษาพยาบาลพี่น้องถามว่าโรคเป็นเหตุการณ์แบบนี้อุบัติเหตุอย่างเงี้ยหมดค่ารักษาพยาบาลเยอะไหมบอกได้เลยครับเยอะมาก เยอะมากขนาดทุกวันนี้นะครับไปไป ไปเบิกยาคุณหมอเนี่ยคุณหมอจ่ายยามาให้สามเดือนเนี่ย ค่ายายังหมื่นกว่าเลยฮะค่ายายังหมื่นกว่าแต่โชคดีอย่างตรงที่ว่า ลูกชายจบ ข้าราชการเป็นเป็นนายทหารนะลูกชายจบโรงเรียนนายร้อยจปรที่นครนายก ลูกชายจบได้ปีหนึ่งผมก็ประสบอุบัติเหตุนะครับก็นับว่ามีวาสนาอยู่บ้างนะครับมีวาสนาอยู่บ้าง ซึ่ง ก็ไม่ลำบากอะไรเรื่องเรื่องค่ารักษาพยาบาลทุกวันนี้ก็ไม่ไม่ไม่เดือดร้อนเรื่องเรื่องเงินทองอะไรเพราะว่า สามารถ หาเงินหาหาเงินใช้จ่ายเองได้นะครับหาค่าใช้จ่ายเองได้อยู่ก็สองคนตายาย ลูกก็ไม่ได้มา มาเบียดเบียนอะไรนะฮะลูกก็มีเงินเดือนคนเล็กก็เป็นวิศวะโยธาอยู่กับบริษัท ของฝรั่งนะฮะลูกสาวคนเล็กก็เป็นวิศวะ ลูกชายก็ตอนนี้ก็ร้อยเอกแล้วนะฮะติดร้อยเอกแล้ว ก็ถือว่าไม่ ไม่ลำบากครับไม่ลำบากอะไรก็เลยทำทุกวันนี้ที่ที่ที่ทำช่อง YouTube ขึ้นมาเนี่ยเพื่อต้องการช่วยเหลือ เอาประสบการณ์ของผมเองที่ผ่านมาเรื่องการเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยเอามาบอกให้พี่น้อง เอฟ ซี มือใหม่ ซึ่งตั้งแต่ผมทำมาเนี่ยครับหนึ่งปีทำช่อง YouTube มาหนึ่งปีเนี่ยผมช่วยชีวิตสัตว์ได้เยอะมากเลยนะ ผมช่วยชีวิตสัตว์ได้เยอะมาก เพราะว่าผมเนี่ยผมคิดว่าผมรอดตายมาครั้งเนี้ย น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ผม ช่วยเหลือชีวิตสัตว์มาตลอด ก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุ หรือก่อนที่ ตลอดเวลาผมจะแนะนำสอนลูกศิษย์บ้างอะไรบ้าง ได้ช่วยเหลือชีวิตสัตว์บ้างนะ จน ถ้าวันนั้นที่ผมเดินไป ถ้าเกิดว่ามันมีวัวมีควาย ถ้าผมเป็นคนฆ่าวัวฆ่าควายเนี่ย มันก็จะงัวควายนะ มันจะมาชวนผมไป นะ ผมก็จะต้องตามมันไป ในที่สุดผมก็อาจจะต้องต้องตายไปนะ แต่วันนั้นยังโชคดีว่า น่าจะมีบุญอยู่นะได้ได้ไปเจอ ผมเรียกพ่อไข่นะ แต่ ที่ประชาชนทั่วไปก็เรียกว่าไอ้ไข่นะนะเป็นกุมารวัดเจดีย์ที่ศรีชนนะที่นครศรีธรรมราช นะครับ <coughs> ก็ นั่นแหละครับเป็นเรื่องที่ อยากจะเล่าให้พี่น้องฟังว่าทุกวันนี้มันที่สาเหตุที่เห็นผม ลงช่อง YouTube บางที ทำไมผมพูดอย่างเดียว ผมบอกให้ทำเพราะให้คนโน้นคนนี้ทำเนี่ยคือผมเองลงมือทำไม่ได้นะครับ พี่น้องต้องเข้าใจนิดนึง คือผมพิการด้านขวาซีกขวาเนี่ยพิการผมเป็นอัมพฤกษ์อ่ะ เป็นอัมพฤกษ์เนี่ยมือขวาเนี่ย ทำงานอะไรไม่ได้เลยนะแค่ขยับนิ้วนี่ก็ยังเป็นเรื่อง เรื่องยากอะทำทำยาก นะขยับนิ้วก็เป็นเรื่องทำทำยาก ใช้งานได้มือซ้ายมือเดียวเขียนหนังสือไม่ได้นะครับ เมื่อก่อนผมเป็นคนถนัดขวา ทุกวันนี้เขียนหนังสือไม่ได้นะครับ ต้อง ก็มาชี้แจงให้พี่น้องฟังว่ามันเป็นเอ่อเพราะยังไม่เคยพูดลงช่อง YouTube เลยนะ เรื่องยังไม่เคยเล่าให้พี่น้องฟัง พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ๆ เพราะตอนนี้พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ๆ เข้ามา ดู เรื่องการดูแลสุขภาพสัตว์กันเยอะมาก มีการแนะนำกันปากต่อปาก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องด้วยนะครับ ที่แนะนำ ให้มีกดไลค์กดแชร์กันอย่างเงี้ยนะฮะก็